สวัสดีครับผม
ได้ไม่นาน
ตอนนี้อยู่งาน
ก็ต้องผ่านพ้นไปเมื่อวันตาย
งานศพ งานส่งสการคุณ
เรียนท่านประธาน
พ่อสมุน
ท่านดร.พิจิตร ศรีชนะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งวันนี้ท่านเป็นตัวแทนท่าน สส. ธนพัฒน์ ศรีชนะ หรือ สส. ต้องตา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยโสธรเขต 3 ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ พิธีการทางศาสนาในศาลาบำเพ็ญกุศลได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ในขั้นตอนต่อไป กระผมใคร่ขออนุญาตท่านประธานที่จะดำเนินพิธีการในส่วนของพิธีการทางหน้าเมรุสถาน ในการบำเพ็ญกุศลเสร็จสิ้นลงนะครับ การประกอบพิธีหน้าเมรุสถานก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานชมรมจิตอาสาฝ่ายปกครองคำเตย ซึ่งนำโดยท่านกำนันธันวาแสนโคตร มีจิตอาสา
บรรยากาศนะครับผมพี่น้อง <coughs> นะครับ
ครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ ในชุดที่ 1 กระผมขอตัวแทนแขกผู้มีเกียรตินะครับ ทอดผ้าในชุดที่ 1 ประกอบไปด้วยทีมงานฝ่ายปกครองนะครับ ผู้ใหญ่อมรผลจันทร์ ผู้ใหญ่เสถียรไทยบรรเทา ผู้ใหญ่ศรีไพรเพลงเพราะ ผู้ช่วยนิวัฒน์ทองบ่อ ผู้ช่วยหอมไกลคุณปก ผู้ช่วยอเนกศรีมาเมือง คุณแววตาช่างธรรม สารวัตรกำนันตำบลคำเตย ผู้ช่วยวิจิตรสวรักษ์ ผู้ช่วยจารึกพรหมจันทร์ และท่านผู้อำนวยการวิทยาเพชรไกร ข้าราชการบำนาญ ขอเรียนเชิญ 10 ท่านในชุดแรก ขอเรียนเชิญครับ
เชิญ
เชิญครับ ก็เข้าแถวเคารพพระคุณเจ้าก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเข้าแถวรับผ้าไตรเหมือนกับที่ทีมอื่นได้ปฏิบัติแล้วนะครับ เพราะว่าบางท่านมาจากสถานที่อื่นก็ไม่ทราบในเรื่องของธรรมเนียมบ้านเรานะครับ เพราะสถานที่แต่ละที่ปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและกระบวนการนะครับ ก็นำทีมโดยสมจิต บ่อทอง แพรวพราว แสงทอง และก็ทีมงานลูกๆ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาในชุดของทุกคน ในชุดของนักแสดงนะครับ ศิลปะการแสดงทั้งนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการแสดงให้กับแขกผู้มีเกียรติได้รับชมหลายรายการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการรำหน้าไฟ การรำอวยส่งดวงวิญญาณ วันนี้มีหมอลำลูกศิษย์ลูกหาทั้งสามคนนะครับ สมจิต บ่อทอง แพรวพราว แสงทอง แล้วก็หมอลำอุ้ม <laughs> สามคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวยังไงรายละเอียดก็จะเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ต่อไปเป็นชุดสุดท้ายครับ ชุดนี้ขอเพิ่มนะครับ จิตอาสาขอเพิ่มเป็นสองผืนนะครับ ขอเพิ่มอีกเป็นสองผืน วางไว้ได้ก็บอกนะครับ เป็นชุดญาตินะครับ เมื่อวางผ้าเสร็จแล้วให้รอที่วางผ้าหน้าเมรุสถานก่อนนะครับ เพื่อที่พระคุณเจ้าจะได้พิจารณาผ้าพร้อมกับทางเจ้าภาพนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเจ้าภาพครับ ประกอบไปด้วย 12 ท่านด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง แม่หนูพันธ์ พรหมชาติ ภรรยาของพ่อเลิศนะครับ คุณธนากร พรหมชาติ บุตรชาย พ่อเวียง พรหมชาติ พ่อเนือง พรหมชาติ นางดอกอ้อย สราญรมย์ คุณพ่อบัวกัน จารุขมูล คุณแม่สุขใจ บุญปก คุณแม่ละไม
สั่งไปโอดเด้
ฮะ
อ้างแต่ว่าเมียบ่ด่า
คุณครูยวนใจ ศรีจันดี และ
งานเป็นการ
คุณแม่คูณ จารุขมูล คุณเดเด้ แสงทอง นุชซี่ ผู้จัดการของแพรวพราว แสงทอง 12 ท่าน ขอเชิญครับ
มันใส่ชุดไหนมาล่ะเดเด้ โอ้ย สุดนะ มันผู้ทรงศีลฤาษีอยู่ในป่า
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และก็ท่านประธานในงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อส่งอีพ่อเฮา พ่อครูเป็นมื้อสุดท้ายนะคะ ก็จักสิเว้าคำใด เมื่อกี้ได้ยินแฮปปี้เป่าแคน คิดฮอดลาว หนูรู้จักอาจารย์ก็ย้อนว่าอาจารย์เพิ่นไปเป่าแคนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ น่าจะเป็นรุ่นกลางๆ นะคะ ของอาจารย์สมจิต บัวทอง น่าจะเป็นรุ่นแรกนะคะ สำหรับแพรวพราวก็จะเป็นรุ่นกลางๆ นะคะ หลังจากนั้น ซึ่งหนูก็ได้เริ่มรับลูกศิษย์อายุ 35 ปี ซึ่งก็มีคุณพ่อเลิศสมุนไพรเป็นผู้ที่ควบคุม เพิ่งรับลูกศิษย์ไปได้รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกประมาณแปดคนเนาะ แปดคน ก็รู้สึกใจหายค่ะ เพราะว่าที่หนูรับลูกศิษย์ก็เพราะว่าหนูมีครู หนูมีอาจารย์สมุนไพรที่คอยอยู่เคียงข้างนะคะ แต่ว่าต่อไปก็ยังคิดบ่ออกเลยว่าถ้าเกิดเฮาสอนลูกศิษย์เนี่ย ปกติเฮาจะมีอาจารย์สมุนไพรที่คอยชี้แนะ แล้วก็คอยแบบแต่งกลอนลำให้ อาจารย์ อีพ่อหนูอยากได้กลอนลำกลอนนี้ อาจารย์แต่งให้หนูแหน่ แล้วก็แต่ง แต่ตอนนี้หนูก็ยังคิดไม่ออกว่าแล้วหนูจะหันหน้าไปหาใคร ไปพึ่งใครในเรื่องของการร้องการรำนะคะ แต่ก็เชื่อเสมอว่าอาจารย์อีพ่อเฮาก็น่าจะส่งกำลังใจให้ลูกหลาน แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ลูกศิษย์ทุกๆ คนค่ะ ขออนุญาตนะคะ นำเชิญวิญญาณ ซึ่งกลอนนี้เป็นกลอนที่อีพ่อเลิศเป็นคนแต่งค่ะ หนูเป็นคนที่เสียงบ่ดีนะ ปกติแพรวพราวไม่ใช่คนเสียงดี ไม่ใช่คนร้องเพลงเก่ง ไม่ใช่คนรำเก่ง อาจารย์ไม่เคยชมหนูเลยว่าหนูเป็นคนเสียงดี แต่อาจารย์จะชื่นชมว่าหนูเป็นคนที่พยายาม ที่ตั้งใจและมุ่งมั่นในการที่จะเป็นหมอลำให้ได้ จนมาถึงมื้อนี้ ในมื้อที่อีพ่อเฮาบ่อยู่ หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูไม่ใช่คนเก่ง หนูไม่ใช่คนที่ร้องรำเก่ง แต่หนูก็ยังที่จะพยายามและก็รักในอาชีพศิลปินหมอลำ และก็สืบสานวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
ละจังว่าเพิ่นเอ่ยคน ละคนเกิดมาในห้องโลกา ฟ้าห่มห้อง บุญมันก็ต่างคนได้พบพ้อไปหน้าส่องบ่เห็น ละต่างก็ฟ้าวตื่นเต้น วิ่งแล่นขวนขวาย